เจ้าหนี้ให้ลูกหนี้กู้ยืมเงินมีสัญญาอะไรเรียบร้อยละวันหนึ่งลูกหนี้ไม่ชำระหนี้เจ้าหนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ ไว้เป็นหลักฐานต่อมาเรื่องเงียบทำไมตำรวจไม่ดำเนินการปึ๊บ ทนายจะอธิบายให้ฟังว่า ตำรวจเนี่ยหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนของเขาเนี่ยมันเฉพาะคดีอาญา กู้ยืมเงินลูกหนี้ไม่ชำระหนี้เนี่ยมันเป็นคดีแพ่ง ย้ำอีกครั้งมันเป็นคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญาโอเคนะตำรวจเขามีหน้าที่สอบสวนคดีอาญาก็ไอ้พวกฉ้อโกงยักยอกฆ่าคนตายอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมที่มันเป็นคดีอาญา ผิดสัญญากู้ยืมเงินเป็นคดีแพ่ง เวลาคุณไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าเรื่องมันก็ต้องเงียบอยู่แล้วตำรวจเขาไม่ได้มีหน้าที่ไปตามลูกหนี้ให้มาชำระหนี้ให้เจ้าหนี้อันนั้นมันเป็นคดีแพ่งคุณต้องไปใช้สิทธิทางศาลใช้สิทธิทางศาลยังไงคุณก็ต้องเอาสัญญากู้เนี่ยไปฟ้องศาล โอเคนะ ย้ำอีก 1,389 รอบ กู้ยืมเงินเป็นคดีแพ่งนะคะคดีแพ่งคดีแพ่ง